I wonder what's your type?
Physical
จังหวะเฮียแจ็คนั่งมอง ขอไปนั่งเป็นล่ามแทนได้ไหมคะ เซนเมจกา ผู้ประกาศข่าวสาว โชว์ skill เป็นล่ามภาษาอังกฤษให้แจ็คสันหวังในโหนกระแส ทำหน้าที่เป็นล่ามภาษาอังกฤษให้กับคนดูได้เข้าใจอย่างลื่นไหล ถ่ายทอดคำพูดของแจ็คสันเข้าใจง่ายและเป็นธรรมชาติ
I don't really have a type. I'm okay with everyone. Anything.
โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภายนอกเขาบอกว่าเขาโอเคหมดเลยค่ะ
Yeah.
ถูกพี่แจ็คแซวตลอดเลย ใครไม่เขินแต่คนดูเขินแทนแล้วค่ะ ใกล้ชิดกันขนาดนี้คงจะหาจากที่ไหนไม่ได้แล้ว เป็นการดูโหนกระแสที่ยิ้มตั้งแต่เริ่มจนจบเลยจริงๆจังหวะที่ถามถึงสเปคเฮียแจ็คแล้วก็มีการแอบถามกลับตกลงว่าใครเป็นพิธีกรกันแน่นะคะเนี่ย พอถามสเปคล่ามแล้วนั่งมอง เจ้าสาวๆอยากจะขอเข้าไปนั่งเป็นล่ามแทนได้ไหมคะสายตาพ่อก็อบอุ่นเกิน ถ้าเป็นเราทางบ้านกว่าจะตอบได้ คงจ้องหน้าเฮียไปแล้ว7วิ เล่นจ้องขนาดนี้ขอตุยตรงนั้นดีกว่าถือได้ว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนในวงการข่าวรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองสุดๆ ซึ่งเธอก็ถูกพูดถึงอย่างมากในโซเชียล ทั้งหน้าตาสวยหวานวางตัวดี เรียบร้อย น้ำเสียงอ่อนหวานชวนฟัง มีเสน่ห์มากๆ
ดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะ เจอว่าในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา เราเจอเชิญคุณบัณฑิตสะเพียรชัยค่ะ
ซึ่งใน part การทำงานของเซน เธอได้รับโอกาสเข้ามาทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 3 ตั้งแต่ปี 2558 เริ่มมาจากรายการข่าวเช้าวันใหม่ และก็ข่าวเช้าวันหยุด รวมทั้งยังรับหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวต่างประเทศในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ซึ่งปัจจุบันเซนเมจกาก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาของแฟนข่าวช่อง 3 กับบทบาทผู้ประกาศข่าวในรายการเรื่องเล่าหน้าหนึ่ง รวมถึงเธอนั้นยังมีรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ทางช่อง 3 ทุกวันเสาร์อาทิตย์ นอกจากนี้เธอก็ยังเป็นดีเจประจำคลื่น 104.5 และยังเป็นพิธีกรในอีเวนต์ต่างๆอีกด้วย นอกจากอาชีพการงานของเธอที่ไม่ธรรมดาแล้ว โปรไฟล์ของเธอก็เลิศสุด จบปริญญาตรีจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และเธอนั้นก็ยังเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนทุนโรตารี่ที่สหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นผู้ประกาศข่าวหลักทางช่อง 3 และพอด้วย skill การพูดน่าฟัง น้ำเสียงรายงานข่าวหวานๆออกทีวี และด้วยการฝึกมือในการดำเนินรายการรวมถึงการเป็นพิธีกร ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ความสามารถที่ไม่ธรรมดาของเธอ ทำให้เธอนั้นได้รับรางวัลพิธีกรดาวรุ่งหญิงจากเวที Fever Award ในปี 2021 เรียกได้ว่าเป็นรางวัลที่สะท้อนความทุ่มเทอย่างแท้จริง แต่ความเก่งของเซนนั้นไม่ได้หยุดแค่อยู่ในวงการบันเทิง เพราะว่าเธอนั้นก็ยังลุยธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารญี่ปุ่น รวมไปถึงร้านคาเฟ่ บอกได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้มาครบทุกอย่าง ทั้งสวยทั้งเก่ง แล้วก็ยังขายความสามารถด้วย